สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดเดินป่ามีดแคมป์มีดเหน็บแล้วก็มีดแรมโบ้ด้ามประกบนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะมีใบแบบขัดขาวอยู่หนึ่งใบนะครับ ด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นด้ามไม้พยุงทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่หนึ่งก็จะออกเป็นทรงมีดแคมป์นะครับปลายแหลมๆหน่อยนะครับสวยงามมากนะครับ เป็นงานตีทิ้งผิวไฟนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ ส่วนสันมีดนะครับจะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ นะครับ ด้ามก็จะยาวประมาณ ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ สวยงามนะครับงานทิ้งผิวไฟนะครับเนี่ยครับขัดผิวด้านซ้าย ด้านขวานะครับดูด้ามครับ นี่ด้ามสวยงามมากเลยนะครับ อีกด้านครับ นี่ครับทุกเล่มที่เพื่อนๆเห็นนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับมีดแคมปลายแหลมชุดนี้เป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เล่มที่สองนี่ก็สวยงามมากนะครับเป็นงานแบบขัดขาวนะครับ นี่ครับ ใบมีดนะครับยาวที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็กว้างประมาณ สองจุดสาม นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลนะครับงานขัดขาวเขาจะไม่ทำหนานะครับ เพราะว่าเราไล่ผิวไล่ผิวออกไปหมดนะครับมันก็จะจะบางนะครับ ก็ทำให้มีดไม่หนักนะครับ น่าใช้นะครับ ความยาวของด้ามอยู่ที่ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ เนี่ยครับเล่มนี้บอกไว้ก่อนว่ามันสวยจริงๆนะครับด้ามเนี่ยครับลายด้าม สวยมากครับ เนี่ยครับอีกด้านครับ สวยจริงๆครับไม้พยุงนะครับ ฝังหมุดทองเหลืองอยู่สามจุดนะครับขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลนะครับแล้วก็หมุดโมเสสรูร้อยเชือกนะครับ นี่ครับ เล่มนี้น่าจะไปก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าถูกใจมากเลยนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เล่มที่สามออกเป็นทรงอีเน็บนะครับ นี่ทรงอีเน็บ ตัวนี้จะยาวหน่อยนะครับ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะครับ นี่ครับประมาณหกนะครับหกมิล ถ้าตรงนี้จะอยู่ที่หกมิลนะครับแต่ตรงนี้วัดที่ ห้าจุดห้า มิลนะครับ ด้ามจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ ลายสวยนะครับ ด้ามเขาจะโค้งสวยเห็นไหมครับ อีกด้านครับ แม่ลายไม้สวยมาก เดี๋ยวให้ดู อ่านะครับ ใบมีดจะโค้งด้ามก็จะโค้งตามใบมีดสวยมากครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากันนะครับ เล่มที่สามเป็นแลมโบ้ไซส์ปานกลางนะครับ มันจะไซส์ แม่เบามือนะครับ ผมว่าชอบนะ เนี่ย นะครับ ดูสวยนะครับ ความยาวนะครับ วัดจากตรงนี้นะครับ ตรงโคนมาจนถึงปลายมีดนะครับ เพราะว่าปลายมันตัดเฉียงเนาะ เราต้องวัดด้านล่างนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ สันอยู่ประมาณ หก มิลนะครับผม หก มิลนะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ ปาดผิวสวยงามครับ ไม่มีเลอะนะครับ ด้ามครับ ไม้พยุงนะครับ ลายสวยครับ สีออกส้มๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เอาละครับ เล่มสุดท้าย แลมโบ้ไซส์เล็กนะครับ สั้นนะครับ สิบ นิ้วครึ่งแค่นั้นเองครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบยาวนะครับ สิบ นิ้วครึ่ง ผมก็ชอบ ผมชอบทุกอย่างแล้วครับ ที่เกี่ยวกับมีดนะครับเนาะ นี่ยาว สิบ นิ้วครึ่ง แค่นั้นเองนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ สันอยู่ประมาณ ห้าจุดหก มิลนะ ตัวนี้อยู่ที่ หก มิลนะครับ ด้ามนะครับ นี่ครับ อีกด้านครับ สวยงามนะครับ ไซส์ปานกลางมาทางเล็กนิดๆนะครับ นี่ ใบยาว สิบจุดห้า นิ้วนะครับ เอาละครับ ชอบเล่มไหนทักทายมาได้นะครับ ทุกเล่มราคาเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ